ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรักของชาวธาตุดินค่ะ ธาตุดินมีราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันนะคะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ ในคลิปนี้เราเฉพาะเจาะจงไปในความสัมพันธ์ที่เอ่อเลิกลากันไปแล้ว แล้วก็กำลังรอคนรักเก่านะคะ อาจจะเป็นคนรักเก่าก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นคนคุยเก่าก็ได้นะคะ ดวงในคลิปนี้ก็จะเป็นดวงโดยรวมทั้งหมดค่ะ ไม่ได้อ้างอิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นไปได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ส่วนท่านใดที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวกวางนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลย กวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามกวางด้วยค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวความรักระหว่างคุณกับเขากันนะคะ ว่ามีปัญหาอะไรกันบ้างนะคะทำไมถึงได้เลิกลากันเนาะเอ่อในคลิปนี้นะคะจะสำหรับคนที่รอคนเก่าๆกลับมา จะเป็นคนคุยเก่าก็ได้ หรือจะเป็นแฟนเก่าก็ได้นะคะ ใครที่ move on ไปแล้วนะคะ ก็ไปดูหัวข้ออื่นๆเนาะอ่ะมาดูกันค่ะใบแรกค่ะ เป็นไพ่หกเหรียญนะคะ แล้วก็ตามด้วยไพ่ Strength ค่ะ คนที่คุณเอ่อเคยคบเคยคุยอยู่นะคะ อาจจะเป็นชาวราศีสิงห์ค่ะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ ในไพ่ใบนี้ค่ะ มันเหมือนเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ love hate relationship อะเออทั้งรักทั้งเกลียดนะคะเออเดี๋ยวไปเดี๋ยวมา เดี๋ยวบล็อก เดี๋ยวไม่บล็อก เดี๋ยวรัก เดี๋ยวไม่รักอะไรแบบนี้นะคะ อืม แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดูแล้ว tough love อะก็คือเหมือนตัวคุณเนี่ยค่ะเอ่ออาจจะปากบอกไปว่าไม่ชอบไม่รักแต่จริงๆก็ยังรัก แต่เวลาคนที่ฟังอยู่อะค่ะ เขาก็อาจจะรู้สึกแบบท้อแท้ใจก็ได้นะคะ ก็อาจจะทำให้เขาอะเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ไปนะคะ สิ่งที่กวางพูดขึ้นมานะคะ สามารถสลับฝั่งกันได้นะคะ อาจจะเป็นตัวเขาก็ได้ที่มักจะพูดจารุนแรงใส่เรานะคะ เออ ไม่ชอบเราอย่างงู้นอย่างนี้อะไรแบบนี้ แต่ว่าในใจอ่ะก็ยังมีความรักอยู่แล้วเราอ่ะก็รู้สึกได้นะคะนะอ่ะมาดูกันต่อ มีไพ่สี่ถ้วยนะคะ เป็นความรักความสัมพันธ์ที่แบบพ่อแง่แม่งอนอ่ะ เออ งอนกันบ่อยนะคะ ทะเลาะกันบ่อย หยุมหยิมอะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะคะ บางทีทะเลาะเรื่องเล็กๆน้อยๆแหละ แต่ว่ามันทะเลาะบ่อยๆไง บ่อยๆ มันก็แบบกัดกินความรู้สึกไปเรื่อยๆนะคะ แบบนี้ก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะ มีไพ่เจ็ดถ้วยค่ะ ความรักความสัมพันธ์นี้อาจจะมีหลายคนเข้ามาก็ได้นะ หรืออาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมาเป็นระยะเวลานานแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันเบื่อมันเซ็งเหลือเกินความแบบไม่ชัดเจน ก็เลยแบบเอออาจจะเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะคะเออเป็นความสัมพันธ์ที่แบบรักๆเลิกๆอ่ะ เออแล้วก็เบื่อกับวงจรที่มันแบบโอ้ยเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกเดี๋ยวไปเดี๋ยวมาอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะนะหรือหรือไม่อะค่ะตัวคุณเนี่ยอาจจะไปรู้ก็ได้ค่ะว่าเราเนี่ยเป็นตัวเลือกทางเลือกของเขาซึ่งแบบ เฮ้ยเราไม่อยากเป็นตัวเลือกทางเลือกของใครอะด้วยความที่เราเป็นธาตุดินเนาะธาตุดินมันจะมีความแบบมั่นคงนะคะมีความแบบไม่เปลี่ยนแปลงรักจริงอะไรแบบเนี้ยก็รู้สึกว่าเออไม่อยากที่จะเป็น choice อะเหมือนว่าตัวเรารู้อยู่แล้วว่าตัวเรานั้นมีค่าอะไรแบบนี้นะคะต่อมาค่ะมีไพ่ห้าไม้ค่ะห้าไม้สี่ถ้วยที่เราเปิดไปเมื่อกี้ ทะเลาะกันบ่อยค่ะความสัมพันธ์เนี้ย เออเรื่องหยุ่มหยิมก็มาทะเลาะกันนะคะเออแล้วก็ไม่ค่อยยอมกัน <laughs> ไม่ค่อยยอมกันสักเท่าไหร่นะคะอืม Tower นะคะกวางคิดว่าใน อี พี นี้นะคะใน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 ตอนนี้เนี่ยเออน่าจะทะเลาะกันรุนแรงค่ะก่อนที่จะเลิกลากันนะคะมีปากมีเสียงกันรุนแรงเลยนะคะคุณอาจจะไปจับได้เรื่องราวอะไรของเขาก็ได้ที่มันรู้สึกว่าไม่ดีไม่งามนะมันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นมือที่สามเสมอไปนะอาจจะเป็นเรื่องอื่นๆก็ได้อาจจะเป็นเรื่องของเงินเงินทองทองก็ได้เขาอาจจะจิกเงินคุณไปก็ได้นะคะหรือว่ายืมเงินคุณไปแล้วไม่คืนเออเอาเงินคุณไปแบบให้คนอื่นอะไรแบบนี้นะคะอาจจะเป็นแบบอย่างอื่นก็ได้นะคะอันนี้กวางยกตัวอย่างให้ฟังเนาะนะเนี่ยคุณมีปากมีเสียงกันแบบว่าเออฟ้าผ่าไปเลยนะคะหรือความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันจะเป็นในรูปแบบที่ว่า คบกันมาปกติอะคบกันมาดีๆอะ มันไม่มีสัญญาณของการทะเลาะอะไรกันเลยนะคะแล้วก็โดนบอกเลิกเนี้ย เออมันช็อกไหมช็อกเนอะ เออเหมือนฟ้าผ่านี้ไหมคะเหมือนในรูปเลยเนอะเออมันช็อกมันแบบเฮ้ยฟ้าผ่าเลยอะอยู่ๆมาบอกเลิกทั้งที่แบบมันไม่มีสัญญาณอะไรเกิดขึ้นเลยก็ได้นะคะหรือว่าคุณคบกับเขามาดีๆนะคะอยู่ๆคุณได้รับรู้เรื่องช็อกโลกของเขาก็ได้ทำให้คุณรู้สึกว่ารับไม่ได้แล้วก็เดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้นะคะต่อมาค่ะเป็นไพ่สองเหรียญค่ะสองเหรียญก็คล้ายๆ Strength ค่ะก็คือเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ไปไปมาๆนะคะบางคนนะตอนนี้ค่ะก็คือเลิกลากันไปแล้วเนอะแต่ก็ยังมาส่องกันอยู่นะคะยังมาคุยกันอยู่เออรับรู้เรื่องราวของกันแล้วกันอยู่ก็ก็เป็นได้นะคะแล้วก็ยังไม่ได้มีสถานะ เออพอพอพอที่เขากลับมาเนี่ย คุยกันเนี่ย เหมือนเหมือนแฟนอะ แต่ก็ไม่ใช่แฟนอะเออมันอาจจะเป็นอารมณ์แบบนี้นะคะใครที่มีความสัมพันธ์แบบนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเนอะว่าเราควรรอหรือเราเราจะทำยังไงดีนะคะต่อมาค่ะไพ่ Lover บางคนเนี่ย เออพอเลิกลากันไปแล้วกลับมาคุยกัน กลายเป็นเหมือนตัวเลือกไป เออ ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะคนที่คุณคุยอยู่นะคะอาจจะเป็นชาวราศีมิถุนก็ได้นะเดี๋ยวกวางเปิดไพ่ราศีเพิ่มเติมให้ดีกว่านะคะเพราะว่ามันขึ้นมาสองราศีเอง นะเราจะต้อง double check นะเช็คแรกนะคะก็คือเช็คสถานการณ์ก่อนว่าสถานการณ์ที่กวางพูดไปอ่ะมีคล้ายๆกับตัวคุณบ้างหรือเปล่านะคะแล้วเช็คที่สองเนี่ยก็คือมาดูในเรื่องของราศีนะคะอืมถ้าใครมีสองเด้งนี้ก็โอเคเลยคลิปนี้อาจจะเป็นของของคุณก็ได้นะคะเออแต่อย่าลืมว่ามันเป็นดวงโดยรวมอย่าไปคิดเยอะคิดมากนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเอออยากให้ดูดวงส่วนตัวมากกว่าแล้วมาถามกวางเลยค่ะว่าความรักความสัมพันธ์นี้ควรรอหรือเปล่าจะกลับมาไหมเออมีคนใหม่หรือเปล่าเอออย่างนี้นะคะ มาดูกันค่ะมีไพ่เอ่อราศีธนูนะคะตามด้วยราศีสิงห์ค่ะ แล้วก็ราศีกุมนะคะ ราศีกรกฎค่ะอีกอันนึงนะคะราศีมังกรด้วยกันเองค่ะอ่ะมังกรกับมังกรมังกรกับธาตุดินก็จะมีความแบบ ตึงๆนิดนึงนะคะ เอออ่ะมาดูกัน อ่ะกวางขอไพ่เพิ่มเติมหน่อยค่ะว่า มีโอกาสจะ return ไหมนะคะเออแล้วเราควรจะทำยังไงให้ความสัมพันธ์นี้มันดีขึ้นเราควรรอหรือเปล่าหรือว่าเขาคิดอย่างไรกับเราบ้างในตอนนี้นะคะอืม มาดูกันค่ะ ใบแรกค่ะไพ่หนึ่งถ้วยนะคะอืม ตามด้วยหนึ่งเหรียญค่ะ เราก็ตามด้วยอัศวินถือดาบกวางขอขยายหนึ่งถ้วยหน่อยค่ะ ขอขยายหนึ่งถ้วยหน่อยหนึ่งถ้วย อืม เออเหมือน คู่ของคุณเนี่ยค่ะหลายๆท่านเนอะอาจจะไม่แบบ not all นะคะไม่ใช่ทุกคนเนอะ อาจจะมีบางกลุ่มบางคนเนี่ยคืออาจจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ละเริ่มต้นชีวิตใหม่เนี่ยในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าเขาจะต้องมีใครแล้วนะ เออแต่หมายถึงว่าเขาอาจจะไม่ได้ทุกข์ไม่ได้โศกแล้วก็คือดำเนินชีวิตประจำวันของตัวเองไปอะไรแบบนี้นะคะก็เป็นไปได้เนาะอ่า ขอดูหน่อยค่ะว่าเขาคนนี้นะคะมีโอกาสที่จะกลับมาไหมเอ่ย Queen of Cups ค่ะแล้วก็ตามด้วย Judgment ค่ะเขายังคงคิดถึงคุณอยู่นะคะนะยังคิดถึงช่วงเวลาดีๆที่มีให้กันอยู่นะคะเอ่อแต่เหมือนกับว่าเขารู้ว่าตัวคุณน่ะดราม่ามากๆเลยในช่วงนี้ก็เลยรู้สึกว่าอาจจะเลี่ยงในการที่จะคุยกับคุณเลี่ยงที่จะเจอหรืออะไรแบบนี้นะคะดังนั้นน่ะในช่วงเวลานี้ถ้าอยากที่จะคุยกับเขากวางคิดว่ามันอาจจะไม่ใช่เวลาที่โอเคเท่าไหร่ อืมนะคะคุยไปมีแต่แบบจะปะทุมากขึ้นนะคะเพราะว่าดูช่วงสถานการณ์ไปอ่ะคุณสองคนเนี่ยทะเลาะกันหนักเหมือนกันเนาะอืมนะ อ่ะ ไพ่บอกหน่อยค่ะว่าควรรอไหมนะคะควรรอควรทำยังไงดีคะ สี่ไม้ค่ะควรรอนะ อ่า ต่อด้วยเดวิลค่ะควรรอ แล้วก็ Magician ค่ะ เอ่อ ไพ่ เอ่อ อยากให้คุณเนี่ย เหมือนมาปรับปรุงตัวเองใหม่นะคะ นะ อย่าวอแวเขานะคะ เอ่อ กลับมาดูแลตัวเอง เป็นคนที่ independent นะคะ ไม่ได้พึ่งพาในเรื่องของความรัก เมื่อเราสตรองแบบนี้ค่ะ เขาจะหันมาสนใจเราเองนะคะ เนี่ยเห็นไหม มันมีสัญญาณสัญลักษณ์ข้างบนค่ะ ของการ return เนี่ยค่ะ infinity ข้างบน เออ นะ มีโอกาสที่เขาจะติดต่อแล้วกลับมา ว่าไพ่มีขึ้นเนี่ยค่ะ ว่าตัวเขาคนนี้ค่ะ ยังมาส่องอยู่นะ เออ ยังมาส่องหรือว่ายังอยากรับรู้เรื่องราวของคุณ เขาอาจจะไม่ได้ส่องโดยตรงค่ะ แต่เขาอาจจะมีความคิดว่า ณ ตอนนี้คุณเป็นอย่างไรบ้าง ทำอะไรอยู่บ้างอะไร คนมันเคยรักกันน่ะ คนมันเคยแบบพูดคุยกันมาเป็นระยะเวลานาน มันมีความผูกพันเนอะ ยังไงเขาก็ต้องคิดอยู่แล้วล่ะค่ะ นะ เนี่ย ไพ่ Queen of Cups เนี่ยค่ะ แสดงถึงความรักนะ ว่าในตอนนี้ค่ะ เขายังคงรักคุณอยู่และยังคงคิดถึงคุณอยู่นะคะ แต่เขากลัวดราม่าค่ะ เออ เขากลัวดราม่า ไพ่เนี้ยมันเป็นไพ่ของ drama queen เออ เขากลัวดราม่า นะ แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้เป็นอย่างนี้ก็ไม่ต้องไปซีเรียสค่ะ อืม นะคะ เพราะว่าคลิปนี้มันเป็นของใครก็ได้นะคะ กวางขอเพิ่มเติมหน่อยค่ะ ว่าความคิดของเขาเป็นไง ไพ่ King of Cup Queen of Cup กับ King of Cup เนี่ยมันเหมือนกันใช่ไหม มันเป็นไพ่คู่กันเนาะ เออ เขาก็ยังรู้สึกว่าคุณเนี่ยยังเป็นคู่ของเขาอยู่นะ อืม อยากที่จะมีคุณอยู่นะ เออ เหมือนเขาอาจจะรอให้หลายๆอย่างมัน มันแบบ ไอ้นี่ก็ได้นะ ให้พายุมันสงบอะนะคะ เขาอาจจะรอให้พายุมันสงบก่อนแล้วอาจจะเข้ามานะคะ เอ่อ สิ่งที่เขาทำกับเราสมมุตินะว่าเขาทำผิดกับเรา กวางจะถามไพ่ว่าเขาอะ รู้สึกผิดบ้างไหมนะคะ เออ เขารู้สึกผิดบ้างไหมเนาะ อืม King of Pentacles เออ เดี๋ยวดูสิ เจ็ด ดาบนะคะ ถามว่าเขารู้สึกผิดไหม นิดนึง นิดนึง แอบแอบรู้สึกผิดนิดนึงนะคะ อืม แต่ว่าไม่ทั้งหมด เขาก็ถ้าเกิด เออ เขากวางคิดว่าคนคนนี้ก็ยังมีการเบลมคุณนะ ว่า เออ มันไม่ใช่ความผิดของเขาซะทีเดียว อาจจะเป็นความผิดของคุณด้วย กวางก็ไม่รู้แหละว่าคุณทะเลาะเรื่องอะไรกันมา แต่มันเป็นในลักษณะแบบนั้น นะคะ เอากวางขอดูเพิ่มเติมอีกนิดนึงแล้วกันนะคะ ว่ามีอะไรอยากเพิ่มเติมอีกนะ สิบไม้ ช่วงนี้ชีวิตเขามีปัญหาค่ะ การที่เขาไม่ได้ติดต่อคุณมา ไม่ใช่ว่าเขาไม่คิดถึง ไม่ใช่ว่าเขาไม่รักนะ เออ เพราะชีวิตมีปัญหาค่ะ หนักหนาสาเหตุ สา สาหัส พูดผิดพูดถูกนะคะ เออ อ่ะ เนี่ยเห็นไหม ต้องรับผิดชอบอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ อืม นะ ให้เวลาเขาหน่อยละกันนะ ให้เวลาเขาหน่อย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น กวางจะย้ำทุก ทุกคลิปที่คนที่รอคนรักเก่าเนอะ จะย้ำทุกคลิป คลิปว่า เราจะต้องดูสถานการณ์ของตัวเราด้วยค่ะว่ามันหนักหนามากน้อยขนาดไหนนะคะแล้วก็พิจารณาเอาว่ามันยังสานสัมพันธ์ได้อีกไหม เออบางคนมันเรื่องราวหนักหนามากๆอ่ะหนักหนาแบบร้ายแรงเลยอ่ะ มันก็ยากกับการที่จะแบบกลับมาใช่ป่ะ เออจากอ่ะสมมุตินะเมื่อก่อนนะคุณแบบดีกับเขามากอ่อนโยนกับเขามากเนอะเออแล้ววันใดวันหนึ่งที่คุณทะเลาะกันแบบมีปากมีเสียงกันอ่ะแล้วคุณหลุดด่าเขาอะ ด่าแบบหยาบคายแบบว่าแลบลิ้นออกมาเพ่นพ่านเลยอะไรเงี้ย เขาก็ช็อกนะ เออเขาก็ช็อกเขาก็แบบว่าเฮ้ยคนนี้ไม่เหมือนคนที่ <laughs> เราเคยเจอคนแรกนี่เขาก็ช็อกเขาก็อาจจะรู้สึกว่าเออไม่อยากได้แบบแบบนี้อีกก็ได้นะเออดังนั้นน่ะต้องพิจารณานะคะว่าสถานการณ์ของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันอืมนะ อ่ะกวางขอดูนิดนึงค่ะมีไพ่แปดเหรียญค่ะช่วงนี้เขาทำงานหนักงานเหนื่อยค่ะนะก็เลยอาจจะไม่ได้มีเวลาในคิดในเรื่องของความรักกวางคิดว่าคนคนนี้ยังไม่ได้เริ่มมีคุยกับใครใหม่ อืมแต่ว่าเขาดำเนินชีวิตประจำวันของเขาไปแล้ว นะคะก็คือเอ่อเหมือนมีอิสระมากขึ้นน่ะก็คือทำนู่นทำนี่ไปดังนั้นเราต้องทำไงเราก็ทำทำนู่นทำนี่ของเราไปเหมือนเดิมค่ะให้รู้ว่าเราสตรองขึ้นเอ่อดีมากขึ้นสวยมากขึ้นหล่อมากขึ้นเพื่อให้เขากลับมาคุยกับเรานะคะเพราะว่าไพ่บอกว่าเขายังคงส่องเราอยู่นะอ่านะโอเค วันนี้มาเร็วแบบไฟแลบเลยนะคะ <laughs> อ่าเดี๋ยวกวางขอเปิดไพ่เพิ่มอีกนิดนึงนะคะเป็นไพ่ข้อความนะ อืม ขอดูหน่อยนะคะ ใบแรกนะคะเขาบอกว่าเนี่ย เขาพยายามอย่างหนักนะพยายามที่จะปรับตัวพยายามที่จะฟิตอินเข้าหาคุณค่ะอืมดังนั้นแสดงว่าคุณสองคนมีความแตกต่างกันเยอะนะคะแล้วเขาคิดว่าเขาเนี่ยพยายามปรับอยู่คนเดียวเลย อืมนะ แต่กวางเชื่ออันนี้นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าธาตุดินนะเนาะธาตุดินจะมีความแข็งนิดนึงใช่ไหมคะ เออเดี๋ยวหาว่ากวางแบบเออว่าธาตุดินนะกวางก็ธาตุดินค่ะกวางราศีมังกรนะคะอืมนะ อ่าแต่ว่าเนี่ยอย่างในคลิปเนี้ยก็ไม่ได้มีความตรงกับกวางนะ เออ นะต้องเห็นไหมมันก็ต้องดูที่สถานการณ์เนาะว่าในคลิปไหนที่จะตรงกับใครเนาะอ่ะถ้าเกิดใครที่รู้สึกว่าถูกจริตกับกวางก็มามาดูส่วนส่วนตัวได้นะคะอ่ะอีกอันนึงค่ะอืมเขารู้สึกว่าณตอนเนี้ยอืมเขากำลังมีความสุขกำลัง enjoy กับสิ่งต่างๆอยู่นะคะเออนะ แต่ว่าเออมันก็มีความรู้สึกว่าหนักหนาเหมือนกันในความแบบความเหงาอะไรอย่างนี้นะคะอืมเนี่ยมันมีไพ่ของ Butterfly เนอะมันคือความโดดเดี่ยวอืมนะคะ ต่อมาค่ะเออเขาพยายามที่จะเออเหมือนไม่ใช่เขาเขาไม่ใช่พยายามสิเขายัง move on จากคุณไม่ได้นะเขาบอกว่า still เออเขายัง move on จากคุณไม่ได้นะณจุดณจุดนี้นะเวลานี้ ซึ่งไพ่สองสำรับมันตรงกัน เออนะคะ ซึ่งไพ่สองสำรับมันตรงกัน แสดงว่า sentence เนี้ยนะคะที่เขาเคลมขึ้นมา ถือว่ามีโอกาสที่จะเป็นจริงเนาะอ่านี่ก็คือเรื่องราวของชาวธาตุดินนะคะเอ่อถ้ารู้สึกว่า อี พี นี้ไม่ตรงก็อาจจะต้องไปดู อี พี หน้ากวางจะทำมาเรื่อยๆนะคะเอาวันนี้กวางก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์และกดติดตามกวางด้วยนะคะ อย่าเพิ่งกด dislike กันเลยนะคะ พอกวางทำหัวข้อนี้ dislike เยอะมาก เออบางคนนี่ไม่ชอบคำทำนายอะไรอย่างเงี้ยกวางเข้าใจ ไปก่อนนะคะ